คลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดู งานทำเขื่อนริมโขงสะพานเขื่อนริมโขง ความคืบหน้าเขื่อนริมโขงจังหวัดบึงกาฬเรานะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นรูปของสะพานเอามาฝากแฟนคลับ ช่วงหน้าปกก่อนนะครับตอนนี้สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าอยู่ในขั้นตอนนี้นะครับสำหรับสะพานนะครับเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูความคืบหน้าของ งานทำเขื่อนริมโขงนะครับ จังหวัดบึงกาฬเราไปถึงไหนยังไงนะครับ นี่มาทางนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเขื่อนริมโขง จังหวัดบึงกาฬนะครับอันนี้จะเป็นตัวแม่ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมที่บ่าวบึงกาฬอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นตัวแม่นะครับก็ทำเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยคนก็มาเดินมาชมกันแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ โน่นสำหรับตัวลูกที่กำลังดำเนินการอยู่ก็คนกำลังเขากำลังทำจะทำเหมือนกับตัวตัวแม่นี่นะครับท่านผู้ชมก็จะมี อ่าอะไรอะเท เป็นที่เดินทางเท้าของ คนอยู่ชั้น จะเป็นชั้นแรกนะครับของโครงการนะครับโครงการนี้จะมีสองชั้นนะครับอันนี้ที่บ่าวบึงกาฬยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะครับชั้น ชั้นแรกๆก็โน้นนะครับที่ ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่เขากำลังจะเทคอสลออยู่ไกลโน่นเดี๋ยว บ่าวบึงกาฬจะลงไปใกล้ๆเลยให้ท่านผู้ชมได้เห็นใกล้ๆเลยนะครับช่วงต่อไปนะครับ นี่นะครับต่อไปก็จะ เป็นอย่างเหมือนกับตัวแม่ตรงนี้นะครับที่เขากำลังดำเนินการอยู่กำลังเอาดินเอาอะไรมาถมกันอยู่นะครับ อันนี้ได้ระดับนี้แล้วนะครับดินก็ได้ระดับตัวแม่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่สองนะครับเอามาเทปูนชั้นที่สองนะครับอันนี้ชั้นแรกก่อนนะครับ เริ่มดำเนินการเขาก็ทำได้เร็วนะทำแป๊บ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 นะครับ ที่ความยาวของ ตัว ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน เมตรนะครับ หนึ่งพัน เมตรเลยยาวมากๆเลยนะครับ เอามาเปรียบมาเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับข้อต่อตรงนี้นะครับต่อ จากตัวที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คนไปเดิน ไปเดินไปวิ่งกันได้นะครับแต่ห้ามเอารถจักรยานเอาอะไรไปถีบนะครับเดี๋ยวจะรถ จะลง ลงแม่น้ำโขงไปนะครับนี่นะจะพาท่านผู้ชมลงมาดูข้างล่างนะครับเป็นยังไงช่างทำไปถึงไหนยังไงนะครับ ติดกับริมฝั่งโขงเลยครับท่านผู้ชมฝั่งโน้นก็จะเป็นโอ้บรรยากาศสวยงามนะครับมีเรือหาปลาหาอะไรมาโอ้สวยงามมากๆเลยนะครับถ้างานเสร็จ หมดทั้งตัวที่กำลังดำเนินการอยู่อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทางเข้ามานี้รู้สึกจะลำบากนะครับจะเป็นฝุ่นเป็นอะไร เป็นถนนดินแดงก็ เลยคนก็เข้ามาน้อยนะครับแต่ก็อยากจะเข้ามานะก็เลยอยากจะฝากให้ผู้เกี่ยวข้องนะครับท่านผู้ชม มองเห็นความสำคัญของเขื่อนด้วยทำ ทำเป็นถนนคอสโลเข้ามาเลยนะครับ ท่านนายกเทศบาลเมืองบึงกาฬเราท่านใจใหญ่อยู่แล้วอีกหน่อยก็คงจะ ทำเป็นคอสโลเข้ามายังเขื่อนเลยนะครับถนน พี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬก็จะได้ดูได้ ชมความงามของเขื่อนตัวนี้อย่างสะดวกสบายอย่างจุใจนะครับเอ้ามายังเขื่อนต่อนะครับ นี่งานตรงนี้นะครับก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับท่านผู้ชม เราก็ดำเนินกำลังดำเนินการอยู่ นี้เลยนะครับ มาฝั่งอันนี้ก็จะเป็นฝั่งแม่น้ำโขงก็ ติดกับริมฝั่งโขงเลยครับท่านผู้ชมครั้งชุดแรกนะชั้นแรกนะครับชั้นแรกก็โอเคแล้วนะครับ ก็มาเทปูนเป็นถนนคนเดิน นะ <laughs> ครับเป็นถนนคนเดิน เลยขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นชั้นที่สองนู้นไกลๆนู้นกำลังเอา ดินเอาลงมาลงกันก็ได้ระดับตัวแม่แล้วนะครับดินนะครับ เพียงแต่เขาเทชั้นล่างนี้ก่อนพอเทชั้นล่างปรับชั้นล่างเสร็จก็จะเลยขึ้นไปชั้นบนนะครับ ก็ไม่รู้ว่างานแข่งเรือจะทันไหมคง คงไม่ทันนะครับเขาบอกว่าจะน่าจะเสร็จปลายปีนี้ว่าอย่างนี้นะผู้รับเหมากัน ถามผู้รับเหมาเขาบอกว่าน่าจะสิ้นปีถึงจะเสร็จนะครับเอาเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะ พาท่านผู้ชมมาดู ความคืบหน้ากับโครงการ เป็นระยะระยะนะครับนี่กำลังวาง วางแบบที่เขากำลังจะเทปูนนะครับเทปูนเป็นฟุตบาทเหมือนกับ อยู่ด้านหลังของบ่าวบึงกาฬนี้นะครับ เทไปยาวไปโน่นเลยนะครับพันเมตรเลยนะครับ จากตรงนี้ไปนะสุดทางด้านทิศตะวันตกก็ยาวพันเมตรมาอย่างนี้นะครับ ต่อจากตรงนี้ไปนะครับโน่นก็ทำเสร็จมาเรียบร้อย <coughs> ไอ้ตรงที่ ปูอยู่นี่ก็จะเป็นผ้า ที่มองเห็นสีเทาๆนี่ก็จะเป็นผ้าใบนะครับท่านผู้ชมมาปกคลุมก่อนที่จะ เทปูนนะครับ ผ้าใบมาเท มาวางก่อนนะครับแล้วก็เอาเหล็กมาลง เหล็ก เป็นดุ้นๆเมื่อกี้นะครับที่เป็น ตะแกรงนะครับมาวางแล้วก็เทปูนอีกทีหนึ่งนะครับก็ไม่หนานะครับเห็นบอกว่าประมาณหกนิ้วนะครับความหนาของ ตัว คอสลอตรงนี้นะไม่หนาเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เอารถใหญ่รถอะไรมาวิ่งนะเพียงแต่มีเอาไว้ให้คนเดินคนวิ่งเฉยๆนะครับริมฝั่งโขงตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ หน้าฝนมาน้ำท่วมนะครับตรงนี้ชั้นแรกนี้น้ำท่วมนะครับถ้า ฤดู ฝนมาหนักๆนี้น้ำท่วมตรงนี้แต่เขาก็อยากจะให้มันสวยงามนะครับท่านท่านผู้ชมทำเอาไว้ หน้าฝนก็อยู่ประมาณสัก สองสามเดือนก็ลดแล้วนะครับ สามเดือนอีกเก้าเดือนก็ มาวิ่งมาเดินได้นะครับ สวยงามนะครับถ้าสวยถ้า เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยอู้บ่าบึงกาฬคิดว่าตรงนี้คนจะมาเดินมาวิ่งกันเยอะแยะเลยนะครับ ชุด ช่วงแรกนี้เขาบอกว่าเขาทำอยู่ น่าจะยาวประมาณร้อยเมตรได้นะครับ ร้อยเมตรก็ไม่รู้ว่า จะทำกันกี่วันสิบวันไหมล่ะทั้งเสร็จทั้งเททั้งอะไร ถ้าสิบวันทำได้ร้อยเมตร แล้วพันเมตรมันจะได้มันจะใช้เวลากี่วันกี่เดือนนะครับ <laughs> ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับเราก็คำนวณไปเฉยๆนะครับแต่นี้เขียนบอกว่า วันสองวันก็น่าจะเทปูนได้ละว่าอย่างนี้เทปูนก็น่าจะวันเดียวก็น่าจะเสร็จนะครับ วันเดียวหรือสองวันก็ไม่เกินสองวันก็เสร็จ นะครับ ที่มาทางซ้าย ทางขวามือก็จะ เป็นตัว ชั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมกำลังเอาหินเอาดินมาลงกัน อย่าง รีบเร่งเหมือนกันนะงานช่วงนี้เขาบอกว่างาน รีบเร่งจริงๆอยากจะให้เสร็จเร็วๆว่าอย่างนี้อ้าวผู้รับเหมาเขาก็ เอาใจต่องานนะครับทำอย่างขมักเขม้นนะครับทำ อยากจะให้งานเสร็จนะครับท่านผู้ชมงานเสร็จก็ได้ตังค์นะครับถ้างานมาเสร็จก็ไม่ได้ตังค์นะครับ อันนั้นเป็นตัวแม่นะครับที่ก็มีคน ขับรถขับอะไรมาเดินเล่นมาถ่ายรูปกันเยอะแยะนะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวนะครับถนนเข้ามายากมากๆเลยนะครับสำหรับเขื่อนตรงนี้ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยโอ้อยากจะให้ ทาง ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ได้ดูแลด้วยนะครับทำถนนทอสลอเข้ามาโอ้โน่นนะครับ <laughs> ก็มาด้วยกันนะครับ
รอรอรอ
<laughs> ทั้งผอทั้งอะไรต่อมีอะไรเดินทั้งอาจารย์นะครับเดินออกกำลังกายยามเย็นๆมา <laughs> เพิ่งมาเอารถมานี่เดี๋ยวกลับด้วยกันเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับด้วยกันก็ได้ถ้า <laughs>
เรียกว่าเก่งเอารถ
ไม่ไหวไม่ไหว เอารถมา